สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ยังมีอีกหนึ่งวันทางพระพุทธศาสนาค่ะคุณถาปกรณ์นั่นคือวันเข้าพรรษาวันแรม1ค่ำเดือน 8 ซึ่งต้องยอมรับเลยนะคะว่าทางพุทธศาสนิกชนหลายคนให้ความสำคัญนะคะสำหรับวันสำคัญตรงนี้ค่ะล่าสุดทางด้านของพุทธศาสนิกชนจังหวัดแพร่ค่ะได้มีการประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษาเพื่อใช้ในพิธีแห่เทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษาตามประเพณีของท้องถิ่นค่ะ
ครับผม ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่พระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนายวิเชียรอนุศาสนนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแพร่พร้อมใจกันค่ะประกอบพิธีทางศาสนาและหล่อเทียนพรรษาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาและอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นประจำทุกปีค่ะ
โดยเทียนพรรษาที่ได้ร่วมกันหล่อในครั้งนี้นะครับจะนำไปประกอบพิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนตามโครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2564 ที่พระอุโบสถวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะครับ
ค่ะก็เรียนเชิญประชาชนในท้องที่จังหวัดแพร่นะคะ
ครับ
สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ในพิธีหล่อเทียนพรรษาที่จังหวัดแพร่รวมถึงพุทธศาสนิกชนท่านอื่นที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมค่ะที่ผ่านมาเราก็อาจจะมีเกี่ยวกับกิจกรรมอย่างเช่นระบบออนไลน์เองมีการสวดมนต์หรือว่าการทำบุญด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติในเรื่องของ
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ ครับผม
New Normal อันนี้ต้องสำคัญจริงๆด้วย
อืม ใช่ครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็แน่นอนครับว่ามีการจำกัดการเดินทางด้วยการเดินทางข้ามจังหวัดหลายๆคนอาจจะใช้ในช่วงวันเข้าพรรษา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กลับบ้านไปหาญาติพี่น้องหาคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็ขอให้งดเว้นระยะห่างไปก่อนนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเองได้มีการประกาศยกเลิกวันหยุดราชการในวันที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
27 กรกฎาคมด้วยซึ่งปัจจุบันเมื่อก่อนอาจจะมีวันหยุดยาวติดต่อกัน
ค่ะ
4-5 วันเลยในวันเข้าพรรษาในเดือนนี้นะครับ